เสกจนบล็อกแตก วัดแตก แจกไม่พอ
มามาก็มาขอยึดขอยึดในนามหลวงพ่อสุริยัน
สุดยอดมหาพิธีพุทธาภิเษก
ตัวที่
ใหญ่ที่สุดในวัดที่เคยจัดมา
สุริยันสังฆา
รวบรวมเกจิคณาจารย์ทั้งสี่ภาค ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิต เสกข้ามวันซอดแจ้ง เสกจนบล็อกแตก เปี่ยมด้วยพุทธคุณและความเข้มขลัง สาธุ รุ่นนี้ห้ามพลาด เหรียญฉลองโบสถ์แจกถ่านทองแดงพลายเงิน ผู้เฒ่าแพงปานหน่วยตา ให้ 1 ถึง 2,000 เขาเจ้าก็เดินหนี พี่น้องเอ๋ย ประกาศคณะกรรมการวัตถุมงคล เหรียญฉลองอุโบสถ ตะกรุดฉลองอุโบสถ 1. เปิดให้ร่วมบุญดอกละ 999 บาท 2. ให้บูชาคนละหนึ่งดอกเท่านั้น 3. เปิดให้ร่วมบุญเวลา 7 นาฬิกา 9 วัน 4. ให้บูชาร่วมบุญวันละ 15 ดอก 5. ถวายหลวงพ่อ 33 ดอก ทุกดอกตอกเลขสร้างจำนวนจำกัดเท่านั้น เจ้าภาพ จอร์จราชสีห์อีสานฟาร์ม ณเชชอโชคเจริญ 98 ฟาร์ม ปอเปาบารมีโฆสปัญโญ ประธานดำเนินงานฝ่ายสงฆ์ พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ หลวงพ่อสุริยัน โฆสปัญโญ ประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็น พระครูปลัดทรงศักดิ์ นิราลโย เจ้าอาวาสวัดป่าวังน้ำเย็น เหรียญฉลองโบสถ์แจกถ่านทองแดงพลายเงิน ผู้เฒ่าแพงปานหน่วยตา ให้ 1 ถึง 2,000 เขาเจ้าก็เดินหนี พี่น้องเอ๋ย